戦え！
สู้สิ ได้ยินเสียงเอเลนปะ นี่ครับ น่าจะได้ยินแหละ
ごめんなさい、エレン。
ฉันขอโทษเอเลน
私は諦めない。
ที่ฉันยอมแพ้ไม่ได้ ถ้าฉันตายที่นี่
あなたを思い出すことさえできない。
ความทรงจำที่ฉันมีต่อเธอมันจะหายไป ต้องลุยดิอู้เหยียบกระเด็นเลยป้าบป้าบ โอ้โห จังๆ เป็นยังไง นี่กระโดดเหยียบ ไททันตัวนี้
巨人を殺してる。
ฆ่าไททันตัวอื่นงั้นเหรอ เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Attack on Titan 2 ของเราอีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มภารกิจกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยนดาบก่อน มีคนบอกไม่ชอบครับไม่ชอบเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนให้นะเอาแบบไหนดี ดูก่อนเมื่อกี้อันนี้คืออันใหม่นะที่ผมเปิดเข้ามานะครับ จะเป็นแบบดาบสั้นๆแต่มันได้ความทนทาน ผมชอบยาวๆอ่ะ ยาวสุดตอนนี้เท่าไหร่100งั้นเอาอันนี้ละกันอันนี้น่าจะได้ โอเคจัดมาหนึ่งเรียบร้อยเปลี่ยนให้ตามคำขอนะครับ แล้วก็เมื่อกี้กูลืมกดใส่นี่หว่า ทีนี้มาในส่วนของอุปกรณ์ยิงสลิงอะไรพวกนี้กันบ้างนะครับ ตอนนี้เราใช้ตัวนี้อยู่ ตัวนี้มัน130 94ส่วนตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ดีขึ้นเยอะ ข้อเสียของตัวนี้ก็คือว่าจะเก็บแก๊สได้น้อยลงนิดนึง แต่ว่ามีแรงดึงของแก๊สที่มากขึ้นเก็บดาบได้เพิ่มเติมเว้ย แล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะ อีกอันหนึ่งนี่จะเป็นแรงกดของแก๊สนะครับแรงดีดแก๊สดีแต่ว่าจุแก๊สได้น้อยอันนี้แหละ balance ดี จัดเลยเรียบร้อย ใส่เลยนะครับ ส่วนอันสุดท้ายตัวนี้ช่วยอะไรบ้าง อันนี้อ๋ออันนี้เป็นตัวยิงตะขอทำให้ตะขอแข็งแกร่ง เราต้องได้ระยะถึงจะดี อ๋อไอตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี่คือระยะมันดีอยู่แล้วไงงั้นใช้ตัวเดิมครับ โอเคเมื่อกี้ลืมกดใส่ดาบ งั้นเดี๋ยวเราเอาดาบที่เราซื้อมามาอัปเกรดก่อนก็คือตัวนี้นะครับ เฮ้ยอัปเกรดเป็นเลเวล2ขาดของว่ะ น่าเสียดาย ของไม่มี โอเคงั้นก็ไม่ได้ ส่วนอันนี้คือการใส่อุปกรณ์ที่เรามีนะครับผสม material อ๋อเติม material ไม่ได้อันนี้ต้องใช้ดาบเดียวกันก็คือต้องไปซื้อดาบมาเยอะๆซื้อเลยไหม ซื้อเลยก็ได้นี่หว่าซื้อมาอีกสัก3อันไง จะได้อัปเกรดได้เพราะของมันยังมีเหลืออยู่แล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็ทีนี้มาเลนฟอร์ด จัดไปแล้วก็ใส่วัสดุเดียวกันเติมเข้าไป เนี่ย damage มันก็จะเพิ่มเติมครับ เอาละทีนี้รวมครับเป็นหนึ่งเดียวเพื่อเพิ่ม damage ติดตั้งดาบมาสมบูรณ์ เสร็จแล้วส่วนของขายด้านนี้ material เสริมมีอะไรบ้าง มีพวก iron scrap นะครับ ส่วนอันนี้มันเป็นอะไรอ่ะ เขาบอกเป็น standard gear นะครับ ไม่รู้เหมือนกันน่าจะไม่ค่อยได้ใช้
またいつでも来い。
อ่ะงั้นไปเนื้อเรื่องกันเลยนะครับทุกคน พร้อมแล้ว
君はどう思う？
เอาละตอนนี้เราจะต้องลุยกันต่อ เรารอดมาได้ไกลขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะการฝึกของเราเนี่ยช่วยเรารอดได้ งั้นเราก็ต้องไปลุยไป
てめえら補給班が任務を放棄したせいで
เอาละหลายชีวิตจะต้องมาตาย
余計に人が死んでんだぞ。
ก็เพราะว่าพวกแกเนี่ยละทิ้งหน้าที่
どうしようもなかったんだよ。
ไอ้พวกแบบคนเสบียงครับ
よせじゃん。
พวกเราช่วยไม่ได้จริงๆ ปล่อยเขาเถอะแจน เฮ้ยล้มลง อู้อะไรมาวะเนี่ย โห ไม่ทันตั้งตัว อุ้ย ไททัน2ตัวครับ รอจะกินพวกเราอยู่เลย อุ้ยแต่ว่านี่ เสียงเอเลนนี่หว่า มาแล้ว สุดยอด เอเลนน่าจะมาช่วยครับผม โอ้โห เคาะกระบาลไปเด้ ฟิว เฮ้ย เป็นไง สุดเปล่า
ありゃ、なんだ。
โอ้นั่นมัน โอ้ มิกาสะมาแล้ว
ミカサ、
มิกาสะ
無事だったか。
โอเคนะ
みんな、あの巨人は巨人を殺しまくるゴースだ。
ทุกคน ไททันตัวนั้นมันฆ่าไททันตัวอื่น
しかも俺たちには興味を示さない。
ดูดิ มันไม่สนใจพวกเราด้วย
あいつをうまいこと利用できれば
เราน่าจะใช้มันเพื่อหนีได้นะ
俺たちはここから脱出できる。
นี่คือโอกาสเดียวนะครับ ที่จะใช้เอเลน แล้วเราก็จะใช้โอกาสนี้หนีไป
これで脱出できる。
เอาละนี่ถึงเวลาที่พวกเราจะหนีแล้ว
行こう。
ไปกันเถอะ ลุยกันดีกว่า เดี๋ยวมาดูพลังของเอเลนนะครับ ที่จะเปิดทางให้เราหนีได้ ลุย เราต้องช่วยหรือเปล่า เดี๋ยวตัวเล็กผมขอได้ไหม
どうだ、
ล็อกตัวเล็กไม่ได้ด้วยมันไปล็อกตัวใหญ่อ่ะงั้น
あの巨人は僕らに興味を示さない。
จัดตัวใหญ่ เอ้า
ひたすら目に入った巨人を殺してるんだ。
ไม่โดนเฉยเลยวะ เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน
今のうちに本部周辺の巨人を駆逐して
จัดไปดีครับเรียบร้อย
敵上への撤退ルートを確保しよう。
ข้างหลังอีก มาตรงนี้เลย ต้องจัดคออย่างเดียว จะได้ไม่ต้องเสียเวลา เราจะได้มีเวลาทำภารกิจอื่นๆ เอาละ ด้านหน้าอีก2ตัว อย่าให้มันเห็นครับ
生存は絶望的だと思っていた。
มาแล้วจังหวะนี้เผลอพอดี ชุดใหม่ดีกว่าเดิมครับ
光明が見えてきた。どんな困難な時でも
ของใหม่ ออกมาที่หัวเลยตัวนี้ตัวเล็กไม่ยาก
諦めなければ道は開けるんだ。
ไป เอาคอเลย
みんなが本部に集まれたのは
จัดเก็บให้ทีเดียว
ジャンのおかげだ。
เรียบร้อยครับ
やっぱり指揮役に向いてるんだな。
ข้างหน้านู้นอีก โอ้หลายตัวนี่หว่า คนซ้ายนี่ก่อนครับ เฮ้ย มีของที่แขนด้วยทุกคน มันหันมาแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเอาอยู่จังหวะจะตบเพื่อน สวนตัดแขนก่อน ก่อนที่จะเล่นเพื่อน ว่า เดี๋ยวฟันให้ล้มก่อน ตัวสูงเกิน เดี๋ยวดึงใยไว้ก่อน อ้อมไป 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 เพราะว่าต้องเก็บแขนให้ได้ ไม่ได้ครับ มันหมุนเข่า หมุนเข่าตาม หมุนเข่าตาม อย่างนี้ก็ได้ เก็บให้หมดเลยทีเดียว เอาละล่วงแล้ว จังหวะนี้ ปิดฉากด้วย มาเอดะของเรา ไปเลยพุ่งหน้าต่อ ข้างหน้าอีก3ครับ
本部周辺の安全は確保できたかな。
ไปเลยไปเลย วิธีนี้จะช่วยให้เรากลับไปที่ฐานอย่างปลอดภัยครับผมไอ้นี่มองครับมองโยกหลบดิ พุ่งเลยเชือดมันเรียบร้อย
すげえな、
ข้างหลังอีกชุดหนึ่งใหญ่ๆเลย
あの巨人。まるで怒ってるみてえだ。
ไปยิงไปทางด้านนู้น
みんな、
ด้านซ้ายก่อน
今がチャンスだ。
นะครับ
補給が終わった人から
มีของที่ขาด้วย
適当に撤退しよう。
เฮ้ยเหลี่ยมไม่มีนะอ้อมมาอ้อมมาโยกมาก่อนโอเค จัดไปโหถักทางเว้ยพุ่งไปใหม่เด้ ตัดให้ได้เด้ ล่วงแล้ว ล่วงแล้วขึ้นข้างบนเลย มุมมีป่ะ
救援要請確認。
น่าจะได้อยู่
向かいます。
เรียบร้อย เป้าหมายอยู่นะครับข้างหลังแต่ยังไม่ไปเพราะต้องเก็บ mission ก่อนเผื่อจะได้เอสกับเขาบ้างโอเคตัวนี้ฆ่าเลยแล้วกัน
巨人は
ไม่ต้องเสียเวลาเรียบร้อย
一体何なんでしょうか。
เอาละตอนนี้ซาชาบอกว่า จะจัดการกับพวกไททันยังไงดีให้เป็นหน้าที่ของมาเอดาเองน้องที่เหลือน้องก็ทำสวยอย่างเดียวหูตัวนี้ตัวใหญ่นะ
飛行士だろ。ああいうやつが多いよな。
ล่ำนะเล่นขาเลย ขาซ้ายก่อน ตัดขาซ้าย
誰か巨人を追い払ってくれないか。
แล้วก็ต่อขาขวาเร็วพุ่งอุ้ยติด
本部の近くに迎撃用の拠点を作りたいんだ。
ล นมุมไม่มีโยกมาก่อน
わかった、やってみるよ。
แป๊บนึงทุกคน ไม่เป็นไร มันค่อนข้างที่จะไร้มุมในการโจมตี แต่จัดให้ได้ ทีนี้แหละอ้อมไปด้านหลังอ้อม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 ยิงอ้อมมาก่อนโอเคจังหวะเปิดที่คอ น่าจะได้ครับจังหวะนี้เรียบร้อยอุ้ย วันนี้มาผิวดี ทีนี้ไปด้านนู้นครับมีสัญญาณของความช่วยเหลือ SOS อยู่ข้างบน แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เอเลนเป็นไรเนี่ยยืนนิ่งเลย
ありがとう。無事に拠点ができたよ。
โอ้โธ่
ああ、
ไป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 ช่างมันเอเลนน่าจะแบบยังควบคุมตัวเองไม่ได้
これでみんなは撤退も楽になるだろう。
เพิ่งได้พลังมาใหม่ๆนะครับต้องรอเวลาเอาละเราจะมาอยู่ตรงนี้ก่อนเพื่อทำการเตรียม supply แก๊สเราค่อนข้างที่จะหมดไวกว่าเดิม 95 เต็มถังครับจัดไป ดาบเปลี่ยนเลย เรียบร้อยตรงนี้เราก็จะ build base นะครับ เป็น supply base พร้อมเพื่อน ใครอยากเติมมาเติมผมเต็มแล้วไปลุย ของอยู่ที่แขนซ้ายพอดีพุ่งเลยถึงว่าไม่ถึงยิงเข้าไปอีกดิ ไป ลอนมาใกล้ๆก่อนจังหวะนี้แหละตัดแขนเรียบร้อยเสร็จ เดี๋ยวหาเหลี่ยมขึ้นคอก่อนเชือดมันเรียบร้อยว้าวผิวขึ้นเว้ย
へえ、
ของใหม่ก็ผิวขึ้น
やるもんだな。
ข้างหน้าตัวเบอร์เฮอร์เลย ยิงนี่มานี่แล้วจัดเลยจังหวะเนี้ยเสร็จ <laughs> แจ๋ว ไปต่อฝั่งไหนก่อน ฝั่งซ้ายก่อนเฮ้ยเห็นเราพอดีแม่กะจะ sneak attack ไม่ทันละไม่เป็นไรครับตัวนี้ฆ่าเลยแล้วกันนะพุ่งเลย เชือดมันเรียบร้อย ไม่ต้องใช้ทีมลุยเองอย่างเดียว เอาละ ทีนี้เอาด้านหน้านู้นก่อน ด้านหน้านี้ตัวเล็กครับ แต่ก็ไม่เล็กมากอุ้ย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 ระวังนะวนมาก่อนโอเคจังหวะเผลอครับจัดเลยเฮ้ยทำไม speed ไม่ได้ไม่รู้ เอาไปโอเคเสร็จเพื่อนครับ มันน่าจะต่ำเกินไป งั้นมาด้านนี้อีก2ตัว โอเคพุ่งมาแล้ว ว้า กระโดดได้ด้วยผิวขนาดนี้ตัดขาก่อนเถอะ มันกันไม่ไหวแน่ย่อเรียบร้อยเพื่อน เอาละทีนี้แหละจังหวะดีขึ้นมาก่อนช่วงคอ ขึ้นมาแล้วเสร็จ ตัวต่อไปเลย อยู่เลือดสาดเลยทีเดียวตัวต่อไปนี่ตัวเล็กอ่ะงั้นได้ดิพุ่งได้เลยครับตัวนี้ไม่มีปัญหานี่เป็นผู้หญิงก็ไม่เว้น เพราะมันก็ไม่ปราณีกับมนุษยชาติอย่างเราเช่นกัน มาตัวต่อไปด้านนู้นมีของครับ เอาเปล่าตัวนี้อ้วนๆน่าจะช้าไม่เอาดีกว่าโอเคขึ้นเลยนะครับเชือดมัน อย่าได้ปราณี เอาละยิงไปทางด้านนู้น สีเขียวตอนนี้เหลือครึ่งนึงแล้วแต่น่าจะทันอยู่ปีนได้หรือเปล่าน่าจะปีนไม่ได้อ้อมดีกว่าค่อนข้างปีนยากเรายัง skill น้อย ถ้าเป็นรีไวน่าจะได้อยู่ โอเคพุ่งมาแล้วครับตัวเล็กครับ มุมไม่มีโยกนิดนึงเราก็เชือดโอเคเสร็จไปต่อ ซ้ายสอง ทันอยู่ อะไรครับ เห็นตัวมาแล้ว sneak ได้หรือเปล่า sneak ได้จะไม่คล่องตัวครับไม่ทันแน่นอน งั้นเอาธรรมดาดีกว่าพุ่งเลย มาแล้วเพื่อนเชือด เสร็จอีกหนึ่ง ทีนี้ก็วนไปที่ SOS ด่วนๆ ไปเลย อยู่ที่จะให้ช่วยอะไรบ้างผมเจอไททันแล้วแต่จะปีนยังไงปีนได้หรือเปล่าคอยไต่มาครับโอเคตัวใหญ่เลยครับจังหวะนี้อุ้ย
本部の守りを固めるため拠点を作りたいの。誰か手を貸してくれる？
แขนมีของเดี๋ยวเอาแขนนี้ก่อน ตัดนี้ก่อนโอเค โยกมาแขนที่สองเชือดไป
僕らで援護しよう。
ขาดแล้วขึ้นคอ อีกที จบเกม นี่ได้ของแล้วไปกันทุกคน ขอตัวนี้ก่อนตัวหนึ่ง โอ้กำลังบังมันเลยดีกว่า sneak attack ได้ป่ะถ้าอย่างนี้นะครับ
おっ
ดูก่อนโอเคไป
拠点の準備ができたわ。
พุ่งไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห
これで撤退が楽になるはずよ。
มันไม่ได้เหลี่ยมว่ะมันบอกว่าผมกดแบบช้าไป
よかった。みんなにも知らせておくよ。
ไม่คล่องไม่คล่องต้องฝึก ถ้าฝึกแล้วจะง่ายมากเวลาโจมตีจากระยะไกล เอาล่ะผมเน้นถนัดการลุยมากกว่าเว้ย
生き延びることが大事です。
ลุยเลยครับ ตอนนี้เราต้องเลือกแล้วว่าเราจะเก็บ3หรือจะเก็บ1ด้านซ้ายเก็บ3ก่อนดีกว่า โอเคมาพุ่งมาเลยอยู่ไหนอยู่หลังอันนี้ ปีนปีนปีน
天才の俺としたことが。
ไต่ยากเหลือเกินมันดีดไม่ค่อยขึ้นว่ะ
誰か助けてくれ。
โอ้พังพอดี เลยได้เลยทีนี้เอาละตัวนี้เผลอพอดีเชือดก่อนหนึ่ง ข้างหลังนู้นโอ้โหกระโดดกระโดดใหญ่ไปเดี๋ยวพี่จัดให้โอ้สลิงไม่ค่อยถึงเว้ย ทีนี้เราจะอัพเราต้องเอาไกลกว่านี้เอาละตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง จ้าเรียบร้อย สวยเพื่อนไป ไปต่อแล้ว
せっかく補給が済んだんだ。
แก๊สจะหมดแล้วด้วยดิ
俺だって
เดี๋ยวกันนะแป๊บเดียว
巨人の1 匹や2匹。
ไปใครจะ resupply ก็ไปเราไม่ต้อง ขอตัวนี้ก่อนผมจะเก็บให้หมด มาแล้ว
ガスと刃は十分です。
ไอ้อ้วนโดนแน่กูขอฝึก sneak attack อีกสักรอบหนึ่ง
簡単にやられませんよ。
ลองดูเกไปครับผม มาแล้ว จังหวะนี้ได้นี่โอ้โหเป็นพัน บางคนบอกว่าช่องอื่นเป็นหมื่นอันนั้นเขาไปเก็บเวลนอกรอบ <laughs> ถ้าไม่เวลนอกรอบก็ได้แค่นี้แหละครับทุกคนครับ เอาละเหมือนจะมีตัวโหดมาฝั่งนี้โอ้โหเดี๋ยว ผมขอเติมแก๊สก่อน แก๊สมันยังเหลือๆอยู่ ผมน่าจะจัด sneak attack ได้สักตัวหนึ่ง ได้ป่ะอ๋อถ้ามีตัวเห็นตัวอื่นก็คือไม่ได้อยู่ดีครับตัดขาเด้ตาดีเหรอมึงอะ โอ้ดิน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  ขาดินขาดินขึ้นมาก่อนเหมือนที่แขนจะได้ของอยู่แต่มันบังกัน ค่อนข้างจะ swinging กันมากครับเอาตัวไหนก่อนดีวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมว่าเอาตัวบนนี้ก่อนดีกว่า sneak ได้ปะ เฮ้ยได้อยู่นะมาแล้วโอ้โห มันหันหน้ามาพอดี เฮ้ยเพื่อนเราเสร็จแล้ว เดี๋ยว เราต้องรีบจัดการตัวนี้ก่อนย่าเสร็จเรียบร้อยตัวต่อไป อย่าบังดิอย่าบังดิ มาเดี๋ยวก่อนมันไปล็อกแขนครับ ทันเปล่าอุ้ยไม่ได้ speed ไม่ได้อีกทีนึงแล้วเพื่อนๆทันพอดี ตัวสุดท้ายเดี๋ยวจัดการให้ตัวนี้ขอของเถอะ ของน่าจะดี มาโหไม่ได้ว่ะ speed ไม่ได้ครับ มันยังไงหรือดาบกูทื่อไม่รู้เอาใหม่โอเคเรียบร้อย วนมาแล้วทีนี้แหละจังหวะนี้ ต้องขึ้นคอให้ได้ ต้องดีดขึ้นสูงก่อนเว้ย ไม่มุมกล้องงงจากมุมกล้องเรียบร้อยเอาเสร็จอีกหนึ่งไป เข้า quest เลยครับทีนี้ มาถึงแล้วอันนี้คลังเสบียงหรือเปล่า นี่แหละ headquarter เราแน่นอนนะครับเปลี่ยนดาบรอเลย เผื่อมีศัตรูไป ขึ้นด้านไหนเพื่อน
ここまで来れば
ต้องรอก่อนครับจากตรงนี้เราน่าจะโอเค
大丈夫だろう。
壁に到着しました。
แล้ว ในที่สุดเราก็ปลอดภัยจนได้ครับ
もう安心ですよね。
เยี่ยม ภารกิจสำเร็จ คอนนี่กับซาชาปลอดภัยครับ
僕は他の仲間を適当に誘導してくる。
เอาละ ทีนี้ มาโก้นะครับจะไปนำพาคนอื่นๆมาเพื่อตรวจสอบนะครับข้างใน
君は本部の様子を確認してきてくれないか。
headquarter ด้วย มาโก้ก็เลยออกจากสนามรบครับไป support ตัวอื่นเพื่อรวบรวมกองกำลังเพิ่มเติมเอาละทีนี้เราต้องมุ่งหน้ากันต่อ นี่คือภารกิจของเรา ไป มุ่งหน้าไปยังเป้าหมาย บินให้คล่องๆหน่อยบินต่ำมากอยากจะได้สลิงที่มันบินแบบดีดสูงๆว่ะมันดีดไม่ค่อยขึ้นตามเนื้อเรื่องแหละ เรายังเป็นนักรบฝึกหัดอยู่ โอเค ดีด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  นั่นแหละแบบนั้นแหละแม่ ค่อยๆขึ้นเลย ไป อันนี้แหละ ตรงนี้ขึ้นเลยครับถึงแล้วอุ้ยเอเลนกำลังบ้าคลั่งพอดีเลยทุกคน หรือไง เอ้า เฮ้ยมันล่วงว่ะ เอเลนหมดแรงครับ
さすがに力尽きたみてえだ。
ดูเหมือนว่ามันจะใช้พลังไปหมดแล้วดิ นั่นไงทุกคน ออกมาแล้วครับ นี่ออกมาครบ32ด้วย คือมิคาสะตอนนี้เห็นนี่ถึงกับช็อกนะครับจากที่เก็บอาการไว้เมื่อ part ก่อน ไปนะครับ เก็บอาการมานานทนไม่ไหว ใจเต้นกระสับกระส่ายหายใจแรงครับด้วยความตื่นเต้นและคิดถึงเอเรนอย่างมากที่สุด ยังหายใจอยู่ และนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากนะครับที่ผมชอบที่สุดเลยคือแบบ ซีนอารมณ์ดีมากอะทุกคนคือมันเศร้ามาก การร้องของมิคาสะแบบ ถึงเนื้อเรื่องเหลือเกิน เราได้เอเรนกลับมาแล้วครับ
エレンだ。
เอเร
エレンはあの時
น
巨人に飲み込まれた。
ถูกไททันกินไปแล้วนี่นะ แต่ก็ยังงอกร่างกายกลับมาครับ นี่ครับอามินจำได้ว่า
何が。
โดนกัดแขนไปแล้ว แขนก็ยังมาได้
これをエレンが
นี่ตกลงเอเลนเป็นคนทำสินะ
だってことか。おい見ろ、これじゃ壁まで戻れねえぞ。
เฮ้ยดูนั่นดิ เราจะกลับไปทางด้านนู้นไม่ได้แล้วล่ะ แล้วเอาไงอะทีนี้
道を開くしかねえ。
งั้นเราก็ต้องเคลียร์ทางอามิน
アルミン、エレンとミカサを頼む。
ดูแลเอเลนแล้วก็มิคาสะด้วย เราจะไปละ สงสัยต้องลุยต่อว่ะทุกคน ภารกิจยังไม่จบแค่นี้ครับโอ้ยมากันอีกเต็ม quest นี้ต่อเนื่องนะครับเราจะต้องจัดการไททันกลุ่มใหญ่ ซึ่งมันพากลุ่มเล็กมาด้วย
エレンはすぐには動かせそうにねえ。
เชือดลูกมันโชว์ก่อน
俺たちで巨人をなんとかするぞ。
ฟันแสกหน้าเดี๋ยวตัวใหญ่ผมขอเอง วนมาด้านหลังเลย มา ตัดแขนก่อนให้หมดฤทธิ์นะ ถอยมาก่อนหู
しばらく意識は戻りそうにない。
แขนนู้นมีของนี่หว่า แขนซ้ายจัดไป
僕たちでエレンを守らなきゃ。
อ้อมไป ด้านหลังให้ได้แล้วก็เชือดคอมัน
どうなっ
さあね。その質問
พ่อมันก่อนพ่อมันตายแล้วลูกต่อเลย
誰も答えられないと思うよ。
เดี๋ยวพ่อมันบังกูมองไม่เห็นเชือดลูกมัน แล้วก็เมียมันอยู่ด้านนู้นมา ทั้งครอบครัว ครอบครัวมึง happy ไหม ตายหมู่กันเลยทีเดียวฆ่าล้างบางล้างโคตร จัดไปครับ ตัวนี้ตัดให้หมดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว damage นี่โคตรแบบ lucky มาก55 damage 5ไหมเฮ้ยเดี๋ยวฝั่งนู้นเพื่อนเราเหมือนจะเสร็จทำไมมึงก้มหัวอย่างนี้ข้างนี้แม่งชอบก้มหัว ก้มหัวแล้วตีไม่ได้เดี๋ยวไปช่วยตัวนู้นก่อนตัวนี้นี่ critical เลยสถานการณ์ฉุกเฉินอู้ มันเจอตัวโหดจับไว้ ปาดคอ ปาดคอหลุดแล้ว เราต้องเก็บของที่ด้านล่างก่อนแต่ว่าตอนนี้เราต้องอัดแขนก่อนเพราะมุมไม่มี มาที่ขาโอ้เป็นพันเป็นพัน เร็ว ซ้ำอีกทีล่วงเคไป ขายังเหลืออยู่อู้ติดแขนติดแขนแป๊บหนึ่งโอ้โห มาตีกันในซอกเงี้ยมุมโคตรไม่มีจัดเลยครับเรียบร้อย ขึ้นบนแล้ว มาแล้ว สลิงติดติดตึก ติดตึกไม่เป็นไรโอ้โหเสียน้อยมาก เราต้อง ซัดมันให้หมดฤทธิ์ก่อน โอ้โหโอ้โหติดกันเหรอเพื่อน เพื่อนช่วยกันหน่อยเร็วลุยลุยต้องสั่งเพื่อนช่วยบวก ลุยเองอย่างเดียวไม่ได้เพื่อนโง่ นั่นแหละอีกสักทีนึงจะได้เปิดคอแบบเต็มที่โอ้โหเวลาตัวเขียวนี่แบบพลังป้องกันมันสุดยอดมากมาเลยจุดสุดท้ายแล้ว ไม่ได้เหลี่ยม speed เร็วเร็วแก๊สแก๊สแก๊สไม่ทำงานหรือไงนี่ เรียบร้อย fail เยอะมากตายแล้วครับ ไปด้านนู้นก่อนก่อนที่จะไปช่วย SOS อันนี้น่าจะไม่ใหญ่มากเนี่ย ดีดขึ้นมาให้ได้เร็วโอเคอ้อมก็ได้วะแม่งดีดไม่ขึ้นที่ขาอู้ที่ขามีของอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ลองไม่ต้องตีแขน จริงๆก็ไม่ต้องตีอยู่แล้วแขนมันขาดแล้ว <laughs> เร็ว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 มาอย่าเรียบร้อย หมุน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 ก่อน มุมไม่มีมุมไม่มีเลยว่ะเอาตูดบังว่ะขึ้นคอเลยแล้วกันเจ้าเอาดิเอาดิมึง เอาดิมึงเอาดิมึงโอ้โหบางจังหวะเสีย92เชือดไป มุมไม่ได้เลย แต่มุมนี้น่าจะได้อยู่ เรียบร้อยเสร็จ เฮ้ยแค่นี้เหรอ เอาล่วงแล้วทุกคน
今ならエレンを壁まで運べそうだ。
ดูเหมือนว่าเราจะต้อง พาเอเลนนะครับไปด้วยครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ เรียบร้อย ภารกิจไม่ครบอีกแล้วได้แค่5 skill point เพิ่มมาอีก3แค่นี้ก็ดีแล้วโอเคแล้วแหละ พันธมิตรยังไม่ถึงเกณฑ์นะครับ ตอนนี้เราสามารถใช้คอนนี่ในโหมด Another Mode ได้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็สามารถสร้าง อุปกรณ์พวกปืนจริงอะไรพวกนี้ได้นะครับแบบ manual level 1นี่ไงพอเราสร้างฐานปุ๊บกด Y จะสามารถขึ้นไปยิงได้เว้ย ดีโย แล้วก็มี Battle Alert Signal สามารถใช้ได้ เอาละทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับเราจะจบไว้เท่านี้ก่อนอยากดูกันต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ